แนะนำวิธีการเปลี่ยนชื่อเครื่องอ่านบาร์โค้ดตัวนี้นะครับ NITA สามสองศูนย์แปด อาร์ นะครับ บางท่านซื้อไปหลายเครื่องพร้อมกันนะครับ เวลาเราค้นหา Bluetooth เนี่ย มันจะเป็นชื่อเดียวกันนะครับ แบบนี้ Bluetooth ตอนนี้ผมปล่อย Bluetooth มาแล้วครับ ก็จะเจอชื่อว่า Barcode Scanner เอช ไอ ดี ทุกเครื่องเลยนะครับ ชื่อเหมือนกัน ก็จริงๆแล้วมันเปลี่ยนชื่อได้นะครับ วิธีการเนี่ยคือมันจะมีบาร์โค้ดสำหรับเปลี่ยนชื่อมันอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการให้ดูนะครับ ขั้นตอนคือให้ยิงบาร์โค้ดตั้งค่าที่ที่มีนะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อเลยว่าบาร์โค้ดเราจะให้เครื่องอ่านบาร์โค้ดเราชื่ออะไรนะครับ แบบนี้ เช่นผมจะให้เครื่องเครื่องที่หนึ่งเนี่ยชื่อว่าอารยานะครับ ผมเข้าเว็บไซต์ Barcode คิว อาร์ Code Generator ทั่วไปเลยนะครับ ชื่อต้องเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ เราก็พิมพ์ชื่อไป อารยาแบบนี้นะครับ นี่มันจะได้ คิว อาร์ Code ตัวหนึ่งมานะครับ ทางขวามือตัวนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเลยเราจะมีบาร์โค้ดตัวหนึ่งครับสำหรับตั้งค่าเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็ยิงบาร์โค้ดอันนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไปยิงชื่อชื่อที่เราต้องการในที่นี้คืออารยาทีหนึ่งนะครับ จบเลย อ่ะลองดูอ่าแล้วเอาเครื่องมานะครับ เครื่องที่เราจะเปลี่ยนเครื่องแรก ยิงบาร์โค้ดตัวนี้ทีหนึ่ง แล้วก็ยิงชื่ออารยาทีหนึ่งอ่าแค่นี้นะครับ แล้วลองก็ปล่อย Bluetooth อีกทีหนึ่งนะครับอ่าให้มันปล่อย Bluetooth แบบนี้นะครับ ลองเอาโทรศัพท์เรามาสแกน Bluetooth อีกครั้งหนึ่งนะครับ สแกน Bluetooth นี่ครับ ก็เจอเครื่องเห็นไหมฮะ มันจะลงท้ายด้วย เอช ไอ ดี นะครับ แต่ว่าชื่อหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเครื่องที่เราตั้งไว้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสามตัวเลย อ่ะเครื่องที่สองนะครับทำเหมือนเดิม ยิงบาร์โค้ดตั้งค่าหนึ่งครั้ง แล้วก็ยิงชื่อที่ต้องการ อ่ะผมชื่อ Thunder ครับ Thunder ยิงเข้าไป อ่ะอีกเครื่องหนึ่ง เครื่องที่สามเครื่องนี้ชื่อ Storm นะครับ พายุ อ่าโอเค อ่าตอนนี้เปลี่ยนกันสามตัวแล้ว ลองเอาโทรศัพท์มาสแกนสแกน Bluetooth อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่มาครบเลยนะครับ Storm Thunder อารยานะครับ สายฟ้าพายุ เนี่ยมาหมดเลย ก็จะรู้ครับว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ นี่นะฮะวิธีการเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อได้นะครับผมใครต้องการใช้งานลักษณะหลายเครื่องแล้วแต่ละเครื่องชื่อไม่เหมือนกันเนี่ยก็ใช้บาร์โค้ดรุ่นนี้ได้เลย NITA สามสองศูนย์แปด อาร์ นะครับ ขอบคุณครับ